สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกมสวนสนุกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ ในเกมสวนสนุก ตอนนี้สวนสนุกของเราได้เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์สวนสนุก ทางเข้านะครับก็จะเป็น feel แบบธรรมชาติสองข้างทางมีแม่น้ำ เราชมตามคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ แม่ครับผมอยากเล่นสวนสนุกจังเลยครับมีปลาหมึกด้วยครับ อันนั้นรถไฟเหาะใช่ไหมครับเออใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวแม่พาไปหนู อันนี้ก็มี สองครอบครัวนะครับพาลูกๆมาเล่นเครื่องเล่นในวันหยุด มันจะเป็นสวนสนุกหรรษานะครับ
ลูก ลูกอยากจะไปเล่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เลยลูก นั่นเลยคือเสียงพ่อใช่ไหมครับ ใช่ครับ สุดท้ายพ่อเป็นแม่หรือเป็นลูกครับ
พ่อก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันเลยลูก อันนี้ก็จะเป็นอ่าเก้าอี้ลอยฟ้านะครับ ก็ชมตามวิดีโอเลยนะครับตอนนี้กำลังให้ดูเป็นมุมมองกว้างนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับ ดูสิครับนะมี มีเฮอริเคนด้วยครับ หนูอยากเล่นจังเลย
โอ้ยจะสูงเท่าไหร่ เขาให้คนสูงร้อยสิบเซนติเมตรเลยนะลูกเล่นได้ไหมล่ะ
ลูกเล่นได้สารพัดครับ ลูกจะกล้าเล่นเหรอลูก กล้าเล่นครับ
อ๋อแต่มันบาดเสียวมากเลย เดี๋ยวแม่ลองก่อนนะ
คุณพ่อคุณแม่ครับ มันมีนกด้วย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหรอลูก ใช่ครับ
โอ้เสียวมากเลยอันนี้เป็นเฮอริเคนนะครับ
ยังสวยจังเลย สวย
เด็กๆก็ต่อคิวกันเล่น แต่ว่ามีการวัดส่วนสูงด้วยนะ ไม่งั้นจะไหลตกลงมา เพราะเครื่องเล่นเนี่ย มีคนเคยตกลงมาตายแล้วนะ จริงเหรอครับ จริงเหรอครับคุณแม่ ใช่นะสิจ้าลูก เดี๋ยวดูสิลูกค้าเล่นไหมโอ้ยหนูเริ่มกลัวแล้วครับแม่ โอ้ทำไมมันหมุนติ้ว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 
ลูกไม่ต้องกลัวหรอกครับ มันเด็กๆ
ก็หมุนไป ค้างเลย ยา ใช่โอ้มีการปล่อยมือด้วย โอ้ขาสั่นเลย พ่อจ๋าแม่จ๋านี่พ่อแก้วแม่แก้วเลย จะมีชีวิตรอดไหมนะ
ไอ้หนูไม่ต้องกลัวอยู่กับลุงไม่ต้องกลัวเลย ผมกลัวครับ
ติ้วติ้ว อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแบบอ่า เป็นไวกิ้งผสมผสมกับทอร์นาโดเป็นเฮอริเคนตีลังกา ตีลังกามีการบิดเกลียวซ้ายขวานี่ไม่ใช่เครื่องเล่นพังนะครับทางสวนสนุกเราเพิ่ง สั่งบริษัทมาใหม่จากต่างประเทศ อ่าเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวพาไปดูอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะครับ อ่ามีเจ๊คนหนึ่งนะครับกลับบ้านไปไม่ไหวแล้วอ้วกแตกอ้วกแตนนะ
คุณพ่อครับคุณแม่ครับมีบ่อน้ำด้วย โอ้สวยจังเลย โอ้นู่นมีภูเขาด้วยครับ โอ้ยหนูอยากไปเลยเห็นใกล้ๆจังเลย โอ้เดี๋ยวพ่อพาไปดูครับลูก จริงๆนะครับ เออนะใจเย็นๆ เออนะใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อจะพาไป พ่อพ่อไปดูตรงนั้นหน่อยสิครับนู่นน่ะโอ้โหมันควงได้อย่างสูงเลยครับเขาเรียกอะไรครับน่ะใช่ไวกิ้งไหมครับ
อ่าอันนี้จะเป็น เก้าอี้ลอยฟ้า เดี๋ยวดูไปนะว่ามันจะหวาดเสียวแค่ไหนตอนนี้กำลังรอคน
คุณพ่อครับคลิปนี้ทำไมไม่เห็นมีจระเข้แมงป่องเลยครับ อ๋อมันคนละคลิปกันลูก เหรอครับ เราไปดูบ้านผีสิงก็ได้นะครับ
หนูอยากเล่นจังเลย แวะเขาวิ่งไป
เธอเธอรอฉันด้วย ไปตามมาเร็วๆสิวะ รอฉันรอฉันหน่อยสิ มันเป็นอะไรครับคุณพ่อ มันอะวับวับแวมแวมเลย สีแดงแดงส้มส้ม
ตอนนี้ทางสวนสนุกเราก็จะจัดในธีมอ่าคริสต์มาสนะครับจะมีลูกโป่งเต็มไปหมดเลย อ่าทุกคนพร้อมแล้วไปเลย let's go
อยากได้ลูกโป่ง อยากได้ลูกโป่งครับคุณพ่อ ลูกเขาเอาไว้ประดับในงานนะลูก เหรอครับ มันเป็นอะไรครับเครื่องมันถึงแวบๆแวม มันเป็นอะไรครับโอ้โหกลางคืนก็สีสวยเลยครับ งามไหมล่ะลูก โอ้โหสวยมากเลยครับ โอ้โหสุดยอด แสงสีสัน สวยงามครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปใกล้ๆครับ คุณพ่อทำไม ทำไมมันเวียนหัวจังเลยครับ เดี๋ยวต่อคลิป อี พี ต่อไปเลยนะครับ หาก จะทำคลิปยาวๆไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ